ละวันชวนคันแก้มเจ้าวันชวนคันผู้ใดอยากม่วนให้เจ้าเจ้าเข้ามา มาพ่อหน้าเจอตาสาวขอนแก่นในฟินแล
หมอยสวัสดีค่ะเพื่อนๆจากสาวขอนแก่นในฟินแลนด์เนาะค่ะ
นด์ คืออยากลูบอยากคำแล้วแต่เจ้าสิคืดใส
เอาละค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เนาะ สาวขอนแก่นก็สิมาแชร์เรื่องความสวยความงามคือเก่านั่นล่ะค่ะ
ละคันอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคืดเอา
ประสบการณ์จริง ที่เกิดขึ้นกับสาวขอนแก่นเด้อค่ะเพื่อนๆสาวขอนแก่นนี่สิมีสิหน้าเป็นกระเป็นฝ้าเด้ค่ะ
อยากแก้ง่วงแก้เหงา เชิญเจ้าเจ้า
แต่ว่า
อยู่ทางล่าง
สาวขอนแก่นก็ใช้ยาหลายโตเด้ค่ะเพื่อนๆแต่มันก็บ่เคยหาย
ซ้ำทา ง
บ่เคยหายเลยไปหาหมอหมอก็บอกว่า มันเป็นอยู่ที่เลือดแหมค่ะ สาวขอนแก่นก็ใช้หมอก็ให้ยาวิตามินยาหยังมากินเพราะว่าบำรุงเลือดเลือดสิได้ไหลเวียนสะดวก
โอ้ ยละนอ
จากหน้าที่เป็นฝ้ามันก็สิค่อยจางไปนะคะ สาวขอนแก่นก็กินยาบำรุงเด้ค่ะเพื่อนๆยาบำรุงก็กินยาวิตามินก็กิน
นวลนวลเอ อ
แล้วสาวขอนแก่นก็เอาแนวมาทานำเด้ค่ะ แต่ว่าแนวมาทานี่มันบ่เคยเซาเด้ค่ะเพื่อนๆหมอสิบอกว่า
เอาวัน มองเงินสุริโยคอยในแดดแก่ตะวันแค่เพียงอ่อนทางดันดวงเดิน
ฝ้านี่มันก็สิมีสองแบบ เป็นฝ้าเลือดแล้วก็เป็นฝ้าลมแหมค่ะ
หกตาบาดเนินเนินเอินฟังดวงตา
ฝ้าเลือดก็คือว่า
ลาลาเด้อแฟนวนที่ดวนไปทางน้อง
ทางในภายในเฮานี่
สีได้
บ่ดีแหมค่ะสำหรับผู้หญิงที่กินยาคุมอันหนึ่งเด้อค่ะสิหน้าเป็นฝ้าสิหน้าเป็นปืดปืดปืดขึ้นมาแม่นบ่
หนห้อง หนห้องเขาหลวงธนมาศ นอลาญาติยังใหญ่ไกลห่วยหอมเหว น้อยหนึ่งแถวข้าง
แต่ว่าสาวขอนแก่น
หัน
บ่กินยาคุมเด้ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าหน้าก็เป็นฝ้าคือเก่า
ข้างเมียพวนดี จ้า ขอลาวนแล้วลาดวงไปไว้อยู่
บัดนี้ หลังจากนั้นมาสาวขอนแก่นก็เลยมาเห็
ตรงไว้นั่น มันเป็นคิ้วหินก่อนสูงชันไหลงูมีนั่นเดอมีมนงูแยบมันเป็นต่ำต่ำสูง
นเคล็ดลับพี่คนหนึ่งชื่อพี่กระต่ายเด้ค่ะเพื่อนๆ เพิ่นแชร์มาในอินเทอร์เน็ตเพิ่นบอกว่า
มีหญ้าหก
ให้ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรของเพิ่น
ตาม สร้างผา
แต่ว่าสาวขอนแก่นก็เอามาเฮ็ดแต่ว่าสาวขอนแก่นมาเฮ็ดสูตรสาวขอนแก่นเองแหมค่ะ
ออกอยู่หน้าแนวนกอยู่เฮายังหัน ได้ไหลวันนั้นลำคนนางผาปู
สาวขอนแก่นก็ใช้ บักนาว
ยินเดอได้ยินเขาเรียกโคละคูเก่าอันคน
ใช้วาสลีนเด้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใช้น้ำผึ้ง
มีกาหอกเลตอนวิ่งเล่นเล่นเต้น
เอาสามอย่างนี่ผสมกันแหมค่ะ ในปริมาณที่สมควร
เอาไปเห็น ตากายืนแย่งกบหมอบข้าง
แล้วสาวขอนแก่นก็สิ มานวดหน้าก่อนเด้ค่ะเพื่อนๆนวดแล้วก็หมักไว้แหมค่ะประมาณ 15 นาที
ยัน ตามลานั้นหิเกย นั่นละเดินลงหอม มีทั้งหกหอกเมื่อโตมีกูแนวออกจากหันออก
หลังจากนั้น บ่เกิ น 2 เดือนเด้ค่ะเพื่อนๆ
หันเขาป้าไว้หลิมไปตามเครื่องไฟหนาฟ้าเตยตันหนา
หน้าสาวขอนแก่นก็จางออกแหมค่ะจางออกบักหลาย
เดี๋ยวดูหนาตันตือไหลตือตือทิวเกิดมาตามแต่ตายตามต้นของตายนาน
แล้วอยู่ประเทศฟินแลนด์ ถ้าหน้าเป็นฝ้านี่ เขาสิใช้กรดผลไม้แหมค่ะแต่ว่าเขาสิมีข้อกำหนดว่า
นวลมวยไว้ตาก่อนเด้อ
ถ้าเรามาใช้แล้วมันสิลอกออกเป็นคราบคือคราบงูแหมค่ะเพื่อนๆ ลอกแล้วแล้วเขาสิบ่ให้ใช้เดือนหนึ่งเกิน3เทื่อเดะค่ะ ถ้าใช้เกินนั้นหน้ามันสิพังแหมค่ะเพื่อนๆ หน้าคนที่เป็นฝ้าหน้าคนที่เป็นสิว สิวดำๆหน้าเป็นจุดๆเนี่ยก็สิไปซื้อมาลอกเดะค่ะ ขวดหนึ่งมันสิอยู่ประมาณ 25 ยูโรนี่ล่ะค่ะ เขาสิเอิ้นว่าอาปูตีนเด้ค่ะ แต่ว่าใช้แล้วก็ลอกออกคือจั่งคราบงูนี่ล่ะค่ะ ก็คือประเทศไทยที่เราใช้สมุนไพรลอกออกแหมค่ะ คือจันทร์สว่างลอกจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันสิบ่ลอกคล้ายๆจันทร์สว่างปานใด จันทร์สว่างมันสิลอกน่ากลัวเดะ แต่ว่าอยู่ประเทศนี้สิบ่น่ากลัวปานใด บัดนี้สาวขอนแก่นก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อดอกค่ะว่า ถ้าเพื่อนๆคนใดเป็นฝ้าคือจั่งสาวขอนแก่นเด้อค่ะ ฝ้ามันสิบ่เป็นดำปืดเด้อ ของสาวขอนแก่นค่ะ มันสิขึ้นเป็นตกกระน้อยๆ แล้วก็เป็นค่อยลาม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 เป็นฝ้าจั่งซี้แหมค่ะ บัดหลังจากที่สาวขอนแก่นมาเฮ็ดเด้อค่ะเพื่อนๆ สาวขอนแก่นก็ใช้วาสลีนตัวนี้ล่ะค่ะ วาสลีนปิโตรเลียมเจลลี่นี่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของประเทศอังกฤษแหมค่ะ เอามาขายในฟินแลนด์ มันเป็นผสมด้วยว่านหางจระเข้เด้อค่ะ แล้วบัดนี้ถ้าน้ำผึ้งจั่งซี้ เฮามีอันใดเฮาก็ใช้เนาะค่ะ แต่สาวขอนแก่นใช้น้ำผึ้งอันนี้ น้ำผึ้งอยู่ฟินแลนด์นี่ล่ะ แต่ว่ามันก็ใช้ดีเด้อค่ะเพื่อนๆ บักนาวก็บักนาวใหญ่ธรรมดานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก่อนที่ใช้บักนาวถูหน้า เพื่อนๆบีบน้ำมันออกก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าบักนาวมันเป็นกรดอย่างแฮงแหม แต่ว่าก็เฮ็ดดู๋บ่ได้เด้อค่ะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพนำเด้ ถ้าเฮ็ดดู๋ๆ หน้าก็บาง หน้าก็สิมีปัญหาเด้ค่ะ ให้เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาแพ้บ่ เฮาแสบบ่นำเด้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาแสบ เฮาแพ้ ก็ถือว่าร่างกายเฮาบ่ยอมรับเด้ค่ะ บ่แม่นว่าเขาแชร์สูตรใดบอกให้เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดเบิดเด้ เฮาต้องเบิ่งสภาพผิวหน้าเฮานำว่า ผิวหน้าเฮารับได้บ่กับสภาพนั้น กับสิ่งนั้น อาจสิเป็นธรรมชาติอีหลีก็แม่นอยู่ค่ะ แต่บางคนก็บ่ยอมรับกับธรรมชาติแบบนั้นก็มี แล้วแต่คนเนาะค่ะ แต่ว่าสาวขอนแก่น หน้าสาวขอนแก่นยอมรับกับน้ำผึ้ง แล้วก็บักนาว แล้วก็ตัวนี้แหมค่ะ สามอย่างนี่สาวขอนแก่นเอาใส่น้ำผึ้งประมาณช้อนหนึ่ง ช้อนน้อยๆส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ใส่วาสลีนช้อนหนึ่ง แล้วก็บักนาว หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปล้างหน้าให้เรียบร้อย แล้วก็เอามานวด นวดถู ถู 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 ถูซื่อค่ะ ถูแล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาที แล้วก็ล้างออก ถ้าล้างออกแล้วก็มาบำรุงรักษาธรรมดานี่ล่ะค่ะ หลังจากนั้นหน้ามันก็สิกลับมาดีเด้อค่ะเพื่อนๆ ก็สิประเมินเจ้าของได้ว่า มันสิกลับมาเริ่มใสออก ใสออก ใสออก แต่ตอนนี้มันก็บ่ได้หายเกลี้ยงหมดเด้อค่ะ แต่ว่ามันดีขึ้น ถ้าเวลาแต่งหน้าจั่งซี้แล้ว มันก็สิบ่เห็นหน้าเป็นปืดๆคือเก่าเด้อค่ะ มันดีขึ้น คันนั้นเพื่อนๆก็บ่ต้องไปซื้อแนวทาฝ้าอันละพันสองพันมาทาดอกค่ะ ลองเฮ็ดสูตรสาวขอนแก่นเบิ่ง แล้วก็กินยาวิตามินเด้อค่ะ ถ้ากินยาบำรุงภายในแล้ว ภายในมันดีแล้ว กินนมหลายๆ เพราะว่ามาอยู่นี่ สาวขอนแก่นบ่เคยกินนมเด้อค่ะ อยู่ประเทศไทยกินบ่เป็น เพราะนมบ้านเฮามันเหม็น แต่ว่ามาอยู่นี่สาวขอนแก่นกินนมได้ ก็บ่ได้กินได้หลาย แต่ว่าก็กินทุกมื้อ มื้อละแก้ว มื้อละแก้ว แล้วภายในมันอาจสิดีขึ้น แล้วก็ มันทำให้ผิวดีขึ้นแหมค่ะ หลังจากนั้นมันก็สิค่อยจางหายไปเรื่อยๆ เนาะ คันนั้นเพื่อนๆ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าสาวขอนแก่นบ่ได้เฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่ง นำมาแชร์ซื่อๆ ว่าวาสลีน 1 ช้อน แล้วก็บักนาวครึ่งซีกเด้อค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำผึ้ง ก็เอาสามอย่างนี่แหละค่ะ คนเข้ากันซื่อๆ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆ ก็ไปประเมินผลตัวเองเบิ่งว่าหน้าดีขึ้นบ่ เฮาบ่ต้องไปใช้ครีมลอกฝ้า ครีมนั่นครีมนี่เบิ่งค่ะ ลองใช้สูตรธรรมชาติเบิ่งเด้อค่ะ เพื่อว่าเพื่อนๆ เฮ็ดแล้วสิประสบผลสำเร็จคือสาวขอนแก่นเด้อค่ะ ลองเบิ่ง เพราะว่าแพงสาวขอนแก่นก็ไปซื้อมาใช้ แต่ว่าสาวขอนแก่นบ่เคยหายแหมเพื่อนๆ บัดนี้สาวขอนแก่นใช้ตัวนี้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กระต่ายเด้อค่ะ เพิ่นสิลงเพจของเพิ่นว่าชื่อพี่กระต่าย แล้วเพิ่นก็สิเอามาแชร์แหมค่ะ กระต่ายพาแชร์ บัดนี้เพิ่นสิขายนั่นเด้อค่ะ ขายที่บิกินี่แว็ก แว็กขนแหมค่ะ เพิ่นขายตรงนี้ เพิ่นก็เลยแชร์ให้เบิ่ง สาวขอนแก่นก็เลยเอามาเฮ็ดเบิ่งค่ะ อันนี้ก็แปลว่าขอบคุณสำหรับประสบการณ์แชร์ในอินเทอร์เน็ต ก็มีสิ่งดีๆ มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนใดอยากลองเอาไปเฮ็ดนำ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ไม่เสียหายเนาะ เพราะว่าอย่างน้อย ถ้าเฮ็ดได้ก็ได้ประหยัดเงินเด้อค่ะ ก็บ่ต้องซื้อครีมแพง ถ้าอย่างน้อยเฮาก็มาบำรุงรักษาเอาเนาะค่ะเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้สาวขอนแก่นก็มาแชร์กับเพื่อนๆ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวขอนแก่นนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับผู้หญิงอย่าหยุดสวยเนาะ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มอยมอย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ